เอาตรงๆเลยนะ เราอยากให้เธอมาทำงานกับเรา เราให้เธอได้ทุกอย่างเลยนะ ทั้งเงินเดือน ตำแหน่ง แล้วก็ที่อยู่ เรา เสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะ ทั้งเรื่องที่เราทำกับเธอ แล้วก็เรื่องที่น้องเธอทำกับเรา
ที่ผ่านมาเรื่องของเราสองคนมันคืออะไรเหรอ เราเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ว่าเธอไม่เคยพูดเลยว่าเราเป็นอะไรกัน เธอแค่หลอกใช้เราใช่ไหมใช้เราเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นน้องเราใช่ไหม มันเคยมีความรู้สึกดีๆจริงๆบ้างไหม
คือที่จริงแล้ว
ช่างมันเถอะ ไม่ว่าเธอจะตอบยังไง ตอนนี้มันไม่สำคัญกับเราแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา กับเธอ กับน้องเรา มันไม่สำคัญอีกแล้ว ตอนนี้เราแค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราอยากทำงาน อยากมีทุกอย่างที่เราอยากมี แล้วถ้าเราต้องไปทำงานกับเธอ เราต้องได้มากกว่าเงินเดือน ถ้ามันคุ้มกับการที่เราต้องเจ็บ ต้องทนเห็นเธอในทุกๆวัน เราอาจจะยอมทำ ถ้าพี่ตัดสินใจอะไรไป เพราะพี่เหนื่อยมากๆแล้ว ล่าอย่าโกรธพี่นะ
เอ้ย อะไร
มีคนบอกว่ามึงเอาเงินมาใช้หนี้กูอะ มึงเอาเงินใครมา วันก่อนมีคนมาเยี่ยมมึงใช่ไหม นี่ มึงเอาเงินม่ามึงมาใช้หนี้กูเหรอเนี่ย
เปล่า ผมกู้เงินเตี่ยมา 30,000เตี่ยก็พอมีอ่ะ เขาจ้างผมวันละ150ให้ช่วยทำงานแทน ซักผ้าทำอะไรก็ได้ที่ทำได้อ่ะ นี่แค่30,000เอง200 วันก็จบแล้ว
ไม่แล้วมึงทำแบบนี้ทำไมวะ นี่กูนะเว้ย
ผมแค่ทำค่าเวลา ถ้าพี่คิดอยากจะใช้หนี้ผมนะเว้ยก็ใช้แต่ถ้าพี่ไม่คิดจะใช้อ่ะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมแค่อยากทำให้พี่เห็นว่า ถ้าพี่คิดจะใช้หนี้อ่ะ มันไม่ได้ยากเว้ย
เดี๋ยวไอ้ล่า
โอ้ยกูเหนื่อย เราติดคุกอ่ะ เพราะเราทำผิดเว้ย แล้วพอเรารับโทษเสร็จ เราก็จะได้ออกจากที่นี่ไปโดยที่ไม่ต้องรู้สึกติดค้างอะไรเว้ยอิสระจริงๆอ่ะพี่ไม่อยากได้เหรอ ออกไปแบบสบายตัว ถามจริงนะเว้ย พี่อยากเอาหนี้ในคุกติดตัวออกไปข้างนอกจริงเหรอวะ
มึงก็ดูดิกูไม่มีอะไรทำอ่ะ กูเล่นๆไปงั้นอ่ะแล้วถ้ากูโชคดีอ่ะกูก็มีเงินก้อนติดมือออกไปข้างนอกนะเว้ย
ก็ถ้ามึงโชคดีเพราะพนันจริงมึงต้องมาอยู่ในนี้ปะล่ะ ไม่มีอะไรทำก็มาช่วยกูทำงานนี่ เป็นหนี้ก็แค่ใช้หนี้ ไม่ต้องแดกแม่งหรอกพารา
โอ้ยสัตว์ย้อนมุกพี่โน้ตกูด้วยพอเลยพอ วันละ150ใช่ไหม200 วันเราขาดกัน ทำเองไปไปนั่งกับเตี่ยนู่น
โอกาสน่ะดีนะ ถ้าให้ถูกคน
ขอบคุณนะเตี่ย เอาไว้ ผมจะรีบหาทางเอาเงินมาคืนเตี่ยนะ ถึงอาม่า ม่า ล่าขอโทษนะ ที่ไม่ได้ส่งข่าวอะไรอยู่นานเลย ล่าเพิ่งจะเข้าที่เข้าทางน่ะ ทั้งความเป็นอยู่ ทั้งความรู้สึก ล่ามีเพื่อนในนี้2 คนแล้วนะ ชื่อพี่อ้วน เขาเป็นคนแรกในนี้ที่คุยกับล่าดีๆ แล้วก็คอยช่วยล่าอีกหลายอย่างเลย อีกคนชื่อหยาง เป็นคนจีน อายุมากแล้ว หยางเก่ง สอนอะไรล่าเยอะเลย แถมบอกให้ล่าเขียนจดหมายหาม่าด้วย หยางบอกว่าอย่าทำให้อาม่าต้องเป็นห่วง ไม่ให้มาเยี่ยมแล้วยังไม่ส่งข่าวอีก พี่อ้วนเห็นด้วยแล้วบอกว่า ล่าทำตัวหน้าตบ
ฝากหวัดดีฟ้าด้วยนะม่า ฝากบอกฟ้าว่า ล่ายังขอโทษฟ้าอยู่ทุกวัน
ม่าเหนื่อยไหม ม่าอดทนนะ อีกไม่นานล่าก็จะได้ออกไปช่วยม่าขายของแล้ว ล่าได้วิชาจากหยางไปเยอะเลย ร้านของเราอ่ะต้องเจ๋งขึ้นแน่ๆ ออกไปแล้วล่าจะตั้งใจทำงานนะ ล่าจะไม่ทำให้ม่าเดือดร้อนใจอีกแล้ว ล่าจะทำให้ม่าสบายให้ได้ คิดถึงม่านะ
ป้าคิดถึงนะ ใต้หล้า
อยู่ใต้ฟ้าใต้หล้าเดียวกัน